สวัสดีครับ อันนี้จะมาให้ดูการทำความสะอาดคอนโซลรถด้านในนะครับ คันนี้ลูกค้าเอารถเข้ามาทำแอร์ ในส่วนของการรื้อคอนโซลถอดตู้แอร์แล้วก็จะทำการปิดปล่องอากาศนอก ปล่องอากาศนอกนี้รถหลายคันเกิดปัญหาสิ่งแปลกปลอมและหนูเข้ามาทำรังในตู้แอร์รถ บางคันเกิดปัญหาหนูตายทำให้ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วรถนะครับ ในส่วนของการทำความสะอาดคอนโซลนี้ก็จะทำความสะอาดในส่วนของคอนโซลที่มีสายไฟพลาสติกโครงสร้างเหล็กต่างๆ ก็จะทำความสะอาดปัดฝุ่นให้นะครับ ก็เป่าทำความสะอาดให้ แอร์รถท่านใดไม่เย็นแอร์รถมีปัญหา ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านเปิดให้บริการทุกวันครับ